านนาป่าหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่ามีไรอันด้วยเลย
อ๋อแวะไปแป๊บเดียว ร้องให้แล้วนะ ฮะ ขอจับมือหน่อยจับ หอมมือเนี่ยจับแล้วค่อยไปดม นะ
แม่ไม่ได้ผมแดงอย่างเดียวนะ
แม่ไม่ได้ผมแดงด้วย
เขาแดงยันแก้มยันตาเลยนะ
หน้าใช่ใช่แดดเมืองไทยแรงไปนิดนึง
อย่างนั้นใช่เหรอ
อย่างนั้นเชียวล่ะ อะไรนะ ศิษย์อาจารย์แวน
ศิษย์อาจารย์แมน
อ๋ออาจารย์แมน
อาจารย์แมนที่ลงนะ
หน้าทองและท่องคาถา อ่ะ ขอบคุณครับ
มันไม่ใช่นะหน้าทองอะไรนะ
น้ำสังหล่อน้ำตาลเลย โอ้ยโหนขึ้นสูงด้วย ขบวนขันหมากมาแล้ว น้ำตาไหลใจแป้ว เสียดายน้องแก้ว ไปแล้วลา ประมาณนี้ฮะ ขึ้นสูงแล้วแสบคอ
เขาชอบเสียงสูงเนี่ยเขาชอบถ้าเกิดใครจะขอแบบเสียงสูงสูงแล้วเขาชอบ
อ่ะ ครับ พูดเป็นใน
แม่จ๋าแม่บังกล้องแม่
เท้าแหล่ ร้องแล้วไงเมื่อกี้พี่ใหญ่ร้องให้แล้ว นะ ให้เลอันร้องเดี๋ยวขอเวลาสัก2 ปีครึ่งเดี๋ยวร้องให้ฟัง
ทำไมแกะนานจังล่ะ
แกะนานสิว่าแกะวันละคำ สุดท้ายคือไอ้เจ็บ สุดท้ายคือไอ้เจ็บสุดท้ายคือไอ้เจ็บ ลืมเนื้อนี่ไงสุดท้ายคือไอ้เจ็บ อะไรนะป๋า โอ๊ยโอ๊ยอะไรนะ
เดี๋ยว
อ๋อ
คุยกับใครนะ
คุยกับพ่อครับ
พ่อขึ้นมาร้อง
ป๋ามาร้องให้หน่อยเนี่ย
อ่ะป๋าไป
โอ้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 
ป๋าไปยืนเลย
สูง
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โอ้โอ้ยใจอายสิขาดเจ็บคักขนาดจนบ่อยากพอหน้าภัย เพิ่งมักสาวเป็นก็ถูกเกณฑ์ ช้ำใจ ตัดผมล้านสวยยามหายน้ำตายังไหลคือเก่า
แล้วเราแบบจริงๆนะเสียงสูงเราใสมากนะ
ใส่มากขอบคุณมากครับ
นี่ปูไปเรื่อยๆก่อน
ปูไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ใช่ อ่ะเพลงเร็วสักเพลงฮะมา
ครับ
อะไรนะ ลูกทุ่งคนยาก ผมจรรอนแรมจากน้
แม่แม่บังเต็มจอเลยแม่แม่
ำทิ้งดอกคูณเพราะความรู้น้อยต่ำต้อยเพียงดินขอถ่ายรูปหน่อยครับได้
ขอถ่ายรูป
ขาดพระเอกไปตัวนึง
เดี๋ยว
ดีได้ไม่ขอรู้ถ่าย
มันกำลังจะสูงได้แล้วเมื่อกี้
เอาเสียงอะไรเอาเสียงสวรรค์
อีปลาปลาไม่หายไป
สร้างสรรค์ด้านศิลปิน เป็นนักร้องลูกทุ่งหากิน หากินอยู่กับเสียง เพลง อ่ะหนูมาถ่ายรูปกับพี่
เอาถ่ายรูปครับถ่ายรูป
หนูยืดมือให้สุดๆไปเลย ได้เท่านี้เนาะพี่จะก้มให้ แล้วรบกวนถ่ายน้องได้ไหมฮะ อ่ะ จ้า สวรรค์ปลายนาแม่แอ๋วขอสวรรค์ปลายนาถ่ายรูปให้น้องหน่อยครับนึงครับแม่อีกท่านนะฮะโอเค อ่ะ โอเคโอเคไหมจ๊ะโอเคต่อเลยมาขออยู่ด้วยคนก่อน ขออยู่ด้วยคนครับ